สนุกสนานเปิดโลกจินตนาการและสุดยอดการ์ตูนแอคชั่น
วันนี้เราพาสองพี่น้องมาเที่ยวงานวัดนะคะ ที่นครปฐมคนเยอะ
ติดตามความเชื่อตำนานความลึกลับ
มากๆพี่จังนั่งลงลูก
กับ เก้ายอด
นั่งลงอันนี้ซื้อไอติมให้พี่จินจังกับน้องตังเมกิน
ช่อง Wisdom เปิดเผยสกิดต่อมความรู้ของคุณให้โลดแล่นไปทั่วทุกมุมโลก
นั่งลงก่อนน้อง พี่จินจังนั่งลงนั่งลงนั่งลง
อัปเดตการท่องเที่ยวและอาหารการกินไปกับช่องลิงก์ละไม
น้องมานี่ลูก น้อง น้องจะกินไหม
และพบกับช่องแฟลตช่องใหม่ล่าสุดจาก ซี ที เอช รวบรวมโปรแกรมดีซีรีส์ดังจากฮอลลีวูดและอีกหลายช่องคุณภาพ
น้อง น้องมาเร็ว
ที่เร็วๆนี้ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่นครปฐมเคเบิลทีวี
สองพี่น้องกินไอติมนะคะ
โทรศูนย์สาม สี่ สอง เจ็ดหนึ่ง
กินใหญ่เลยร้อนมอมแมมมาก มอมแมมมาก แบ่งน้องกินบ้างลูก อร่อยเลยเย็นชื่นใจเลย บ๊ายบาย